ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่น้องนักตกปลาทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับผมนะครับ Vintage P Fishing นะครับก็ วันนี้นะครับมีโอกาสได้มาครับต้นปีนะครับ ก็ เป็นทริปแรกของปีนะครับก็ไม่รู้ว่า จะมีตัวให้เพื่อนๆดูกันบ้างหรือเปล่านะครับวันนี้มากับทีมงานอีก2คนตรงนู้นนะครับก็ หมายที่เรามาวันนี้ก็คือเกาะเชือกนะครับ ก็เดี๋ยวเรา เริ่มตีตั้งแต่ในอ่าวนี้ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับก็สำหรับคันที่ใช้วันนี้ก็คืออาริยานะครับเวท 12-25 นะครับ ก็รอก Twin Power เบอร์ 4000 XG นะครับ สายหน้าเป็นฟูโล50 ปอนด์นะครับ ก็ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเจ้านี่เลยครับเหยื่อจีนนะครับโมโดอะไรสักอย่าง ก็ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับไปให้ถึงหมายตรงนู้นก่อน ว่า หาไปเรื่อยๆครับ ก็วันนี้น้ำค่อนข้างเยอะเลยนะครับ <laughs> ตัวแรกก็ปล่อยเลย ตัวเล็กเลยปล่อยหมดนะ
เอาลูกแล้ว อัดมา
โอ้ย เปิดก่อนเลยเฮ้ย
อย่าตามมันดิ
ของแท้ว่ะ
นู่นไหมนู่นใช่ไหม
อย่าให้หลุดเว้ย ฮ่าฮ่า
เฮ้ย
ปลาอะไร
ปลาเก๋า
เก๋าอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ยหมานจัด
เอีย
หวานจัด
ทีโบอ่ะ
บอกแล้วมันกด
มันปล่อยตัวเล็กทิ้ง
มันหัวทีโบอ่ะ เราต้องเปลี่ยนทีโบบ้างไหม
เออเราต้องเปลี่ยนทีโบบ้างนะ แต่อาจจะมีตัวเดียวได้ตัว
เช้าแรกก็หมานแล้วอ่ะ
เบอร์สองได้
ของแท้แท้ว่ะ
มันกัดอยู่สองครั้งแล้วพี่นะ พอผมพอจะได้แล้ว
โดนเหมือนกันครับ เอ้ย วู้ฮู้ <laughs> ทีโบสองไม้หมดเลย ฮะ ขาวหัวแดง มาตรงนี้นี่มาถ่ายรูปให้มา <laughs> ลงยังไม่ทันกอเลยพี่บัส เหมือนกอทีนึงมันขึ้นมาหวดปุ๊บแล้วก็อัดยาวเลย
ไป
เฮ้ย
เข้ากันเลย สุดยอด
หวานจัดหวานจัด ของเขาใหญ่กว่าโด
เปิดกล้องมา
เปิดอยู่ อุ้ย เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
มาผัดกัน
อะไรนะ
ปวดเลยไหม
เฮ้ย เดี๋ยว
คิดเล่ากัดหูเตาวิ่ง
ต่อปตีปุ๊บมันกัดตุบวิ่งยาวเลย
มาของไอตัวนี้กัดแล้วหลุดแล้วซ้ำต่อเนาะ
มา เอาถ่ายก่อนก็ได้ เดี๋ยวถ่ายก่อน
ถอดนี่ก่อนมา
ให้ถอดก่อน หอบเลยเดือน
เออ เดี๋ยว
หนึ่งสอง เอาใหม่ จับปลาเป็นแนวนู้นวะ
แล้ว
แบบนี้ก็ได้ วันนี้น่าจะใหญ่กว่า หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
จับแบบแนวนู้นนี่แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ เดี๋ยว หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เขาออกอ่างอีกนิดนะ
นี่มันเราซูมออกไปแล้ว
อ๋อโอ้ ปลาเลย มา
เดี๋ยว
พี่บาตื้อไป
อ่ะ หมดแรง
นี่น่าเกือบ3 หมดแล้วตัวเนี้ย
สองกว่า
28 29
เรา
ของเขาก็กัดนั่น
ซูมออกนอกแล้วแต่ว่าเขากดลงมาใกล้ๆเลยก็ได้ ข้างไหนสกปรกวะ เดี๋ยวล้างน้ำก่อน
ข้างเลย แม่งมันหนัดแม่งคอวิ่งหรอกไม่ตอนแรกกัดแล้วมันหลุด แล้วซ้ำเนี่ย <laughs> ทีโบในตำนาน กินคากล้องเลยไหม เอาหางเด้งเลย เดี๋ยวนะอันนี้ หางตรงๆเนื้อเลย
แต่
เดี๋ยว 1 2 1 2ลองถ่าย
ไหนแลรูปก่อน
มุมนี้ไหม มันยังกลมๆอยู่
เข้ามาใกล้ๆอีกก็ได้
ได้ 1 2 1 2
เอาแล้ว โอเคได้ละ
โอ้ หอบเลย ได้
น้ำเช้า
ว่ากินคากล้องเลย
สวยงามเสมอเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับไอ้ยา
รอบช่องไปเลย กินแล้วตอนนี้
ต่อลืมหาทุ่นผูกว่ะ แม่งเดี๋ยวจมน้ำตายอีกปลา
ปลาจมน้ำตาย
โดนแล้ว โดนอีกแล้ว
เฮ้ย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 จองอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
ดอกเขาหิน
อย่าฮัดไปฮัดไปฮัดดิฮัดดิฮัดดิไปสามแล้ว สู้ไปสู้ไป สู้ไป ฮัดรออีกหินหินหินรออีกรออีกรอไป
เอ้ย
รอไปรอไปรอไป
อำออกมันปัดไปทางนั้น
แม่สายกู
เอ้ย
ปลาเลย
เอ้ยเก๋า
เขา
เอ้ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
เออ
เขาพาไปเลยไป
สายสองนะ ตีโบ
<laughs>
เย้ โอ้ เกือบขาด ว่าเกือบขาด โอ้ โอ้ เต็มปากนะครับตัวนี้โอ้ เหนื่อยเลยครับ เดี๋ยว หาที่ตั้งกล้องก่อน โอ้ย สำเร็จอีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้โห สุดยอดครับเหยื่อทีโบครับ โอ้โห สุดๆครับตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับ ก็ถ่ายให้แบตหมดไปเลยนะครับแบตใกล้จะหมดแล้วนี่ก็เป็นปลา เก๋าพวง เดี๋ยวไปถ่ายรูปปลารวมที่บ้านนะอุ๊ย โดนอีกครับ โดนอีกครับ โดนอีกครับไม่ใช่ตุ๊กแกครับ ไม่ใช่ตุ๊กแกครับ กุกมาครับกุกมา <laughs> กุกมากุกมา โอ้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ย เฮ้ย อึ๊บ มากุกมา พลวงนะครับปลาพลวง
เกลือจัดแล้วก็
บอกลุงยศนี่
ไม่ให้เสียดายเหยื่อเพื่อ
เอ้าก็เกลือจริงอ่ะเนี่ยต้มเกลือต้มเค็มอ่ะ
100ตัวไม่ได้เก่ง
ไม่ให้เสียดายเหยื่อได้ไง
ไม่เดี๋ยวมันไหวเปล่าดูนะข้าวกุ้งอ่ะ
กากู